สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้ว วันนี้นะครับมารีวิวเลยครับไฟฉายแรงสูงนะครับนะเอาไว้ส่องทางไกลๆนะครับนะเช่นเข้าป่าเข้าอะไรพวกนี้นะครับ เข้าสวนนะฮะเหมาะสมอย่างยิ่งเลยนะครับ จะต้องมีติดบ้านไว้นะครับ อย่างน้อยจะต้องมีแรงสูงอันนึง แล้วก็แรงต่ำอีกอันนึงนะครับนะถึงจะดีครับใช้งานได้ครอบคลุมมาก เราไปดูรีวิวแบบละเอียดละเอียดกันเลยนะครับ ตามผมไปเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาเปิดกล่องกันก่อนนะครับแพคเกจจิ้งมาอย่างนี้เลยนะแค่ห่อ กระดาษปิดนิดนึงนะครับ ก็มาดูกันว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้างนะ ข้างในก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้ 4.2 โวลต์ นะครับ 1.5 แอมป์ นะ แล้วก็มาห่อ bubble มานะครับ เป็นไฟฉายหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็สาย นะครับ สายสะพายนะ แล้วก็คู่มือนิดนึง นะครับ บอกว่า อะไรเป็นอะไรบ้างนะ เรามาดูขนาดกันนะครับ ขนาดก็ นะครับประมาณ 20 เซน นะฮะ คูณ คร่าวๆก็ประมาณ 15 เซน นะครับ 15 คูณ กว้าง 10 เซนนะครับ กว้าง 10 กว่าเซนเนี่ยนะครับ นะก็โดยรวมแล้วขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กนะกำลังพอดีเลยนะครับ ก็ เขาให้ที่กันไอ้นี่มานะก็แกะออกนะครับ เพราะว่าตอนแพ็คอาจจะระวังโดนกระแทกอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ นะ โดยรวมแล้วเนื้องานก็ ใช้ได้นะครับ เป็นพลาสติก นะมีซีลกันน้ำด้วย นะครับ นะเดี๋ยวเราไปลองเปิดกันดูครับ โอ้ ก็แรงใช้ได้ครับเป็นลำ นะโหมดเบานะครับ โหมดประหยัดพลังงานเขานะ มีแค่2โหมดครับ มีโหมดแรงกับเบา เดี๋ยวดู ส่องแบบไกลๆนะครับ นะครับ การใช้งานก็ ด้านข้างค่อนข้างจะสว่างไม่มากนะครับ แต่ตรงที่เป็นลำนะฮะชัดเจนเลยครับ เป็นลำมันจะแรงดีนะฮะ นี่นะครับ ไม่กล้าส่องไปฝั่งนู้นนะครับกลัวโดนบ้านเขา นะ เนี่ยครับค่อนข้างจะชัดเจน เป็นไฟฉายลำที่โอเคเลยครับ ส่องไปต้นไม้ฝั่งนู้นนะครับ นะครับส่องไป ไม่ทราบว่าในกล้องจะเห็นไหม นะแต่ว่าดูด้วยตาเปล่านี่เห็นเลยครับเห็นชัดเลย ส่องไปต้นไม้ ถือว่าแรงดีเลยครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันไม่สามารถ ข้างๆส่องไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ นะ มุมไม่ค่อยกว้างนะครับ ข้างๆเนี่ยก็มีแสงเหมือนกันแต่ไม่ค่อยสว่างมาก นะแสงจะหมดไปกับลำซะเยอะ นะครับ นี่นะครับถ้าส่องในบ้านก็ชัดแจ๋ว ชัดเจนเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ลอง สนใจสินค้าตัวนี้นะครับใน Shopee เลยนะครับนะตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับขอบคุณครับ